สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วครับผมก็เอาจริงๆเนี่ยตอนแรกนะครับผมกะว่าจะไม่เปิดหาลีโอนาแล้วเว้ยแต่ เนื้อเรื่องอ่ะผมไปเล่นอีเวนต์เนื้อเรื่องแล้วมันก็แบบ ทำให้ผมอยากเปิดหาเธอขึ้นมาเลยนะครับผมแต่ tier list ของเธอเนี่ยเรียกได้เลยนะครับว่าไม่เก่งมากขนาดนั้นนะครับผมก็ แต่ไหนๆในเรื่องดีกินใจขนาดนี้แล้วนะครับก็เปิดหาหน่อยละกันแล้วก็คงไม่เสียหายเลยนะครับผมก็กะว่าจะมาเปิดหากันสัก2 multi ละกันนะครับในคลิปนี้ ผมจะเก็บเพชรกับเก็บตัวลุงไว้อะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย ไม่ควรเปิดอะเอาจริงๆนะ แต่แบบ เปิดไปหน่อยก็แล้วกัน ดูซิว่ามีตัวฟ้า5 multi ตัวฟ้านะครับแล้วก็ตู้เฟน1 multi โอเคงั้นก็ตัวฟ้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับขอเช็คก่อนนะครับว่าตัวฟ้าเนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม เหมือนเดิมเนาะ มิสลิทก็เหมือนเดิม เอลิเซียนเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเนาะโอเค งั้น เอาอย่างนี้แหละไป มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมตู้ธรรมดานะครับผม5 multi เนาะลุย จะเห็นทองหรือเปล่าในคลิปนี้ขอดูซิว่าจะมีทองสักตัวออกให้ผมหรือเปล่านะครับผม นั่นแหละ and that's it you know ม่วงอ่ะ สีม่วงด้วยนะ
よろしく。量産。
ตู้ฟ้าให้อะไรหน่อยก็ไม่ได้เหรอ
ベロータはここにいますか？
คือตอนนี้อยากได้บ้องอยากได้นัวเพิ่มเว้ยเพราะว่าจะได้เอาไปปลดคอเพิ่มนะครับผมอยากแบบบวก7อ่ะ ถ้าบวก7ได้นี่คือแบบโคตรเก่งนะครับบ้องนัว รู้กันแดด ม่วงอีกแล้ว อ๋อ ช่างมันช่างมันช่างมัน ม่วง5
武装。
กูถามจริงเหอะ
よろしく。
ม่วง5 เลยเหรอ
それじゃ火力。よろしく。
เอาเยอะไปป่ะเนี่ย
強くなりたい？だったらこの注射打ってみない？
มาหน่อยทองอ่ะของกูเห็นหน่อยสีทองจริงๆต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย กูเห็นอนาคตตัวเองแล้วว่าถ้ากูเปิดลีโอน่าไปกูน่าจะเกลือแดกแน่ๆแต่แบบ ก็จะเปิดอ่ะ
ね。
ถึงไม่เก่งก็เถอะนะเปิดเก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็ไม่เสียหายนะครับผม
それじゃ武装戦おじさん、強く。何でも任せてちょうだい。
กูขอเถอะจริงๆทองสักหนึ่งตัวเนี่ยบ้องกับนัวเนี่ยนากะไม่ก็เทียก็ได้เนี่ยกูขอสักคนหนึ่งจริงๆ come on ออกให้หน่อย ทองตู้ถาวรมันก็ออกเลทกระชามันก็ไม่ได้แย่นะ เอาเข้าไป กูเหลือจะเชื่อ ฮะ
おっしゃ。
สี่ multi ตู้ถาวรกูไม่ได้ทองเลยโอ้โห
おじさん、
นิเกะ
おいしいもの食べに行こう。
มึงเอาเยอะไปปะ มึงเริ่มเอาเยอะไปแล้วปะบางที มึงออกให้กูหน่อยก็ไม่ได้เหรอ ได้โปรดนิเกะ มันแหละบ้องไม่ก็นัวเทียแล้วไม่ก็นากาก็ได้นะครับผม1ใน4คนเนี่ยต้องมานะครับ หนึ่งทองหนึ่งทองโอเค
武装
มาแล้วหนึ่งดูซิว่าใครนะครับผม
よろしくご命令する。
พิวกริม nice
地上を人類に
สโนไวท์นะครับ เย็ดเค
それが私の使命だ。
กูไม่คิดว่ากูจะได้พิวกริมโอเค อันนี้ happy อยู่นะพิวกริม
武装よろしく。
それ
เพราะว่าพิวกริมเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้โคตรยากนะครับแต่ก็ได้มาโอเคโอเคให้โอเคอย่างน้อยก็ดีอะวะตู้เฟนนะครับ ตู้เฟนจะให้ไหมแปะไม่ให้ 2% เฟกเอาอ่ะ5ไม่มี
量産。おっしゃ。
ถึงเวลาจานหลักของ
ご命令。
強く。
เราแล้วนะครับผมกับลีโอน่านะครับท่านผู้ชม
それじゃあ、それじゃあ、会えて
武装点。
おじさん、
หวังว่าจะออกให้ง่ายๆนะครับผมเพราะว่าแบบ
何でも任せてちょうだい。
ไม่คิดจะเปิดแต่แรกแล้วไงแต่แบบมาทำมาเปลี่ยนใจอ่ะมันคือการเปลี่ยนใจทางการทันหันนะครับผมก็เลยอยากจะเปิดหาเธอนะมา multi แรกนะครับผม ไป ได้โปรดได้โปรดละได้โปรดละจริงๆกูขอร้อง มาหน่อย มาหน่อย come on come on come on ทองนะทองนะ โอเคแม่งเอ้ย เฟก เฟก ลีโอน่า ลีโอน่า ลีโอน่าลีโอน่าเทล่าใช่ไหมใช่ไหม
こんにちは。
Nice.
โว้ยโว้ย
私はレーナ。
เฮีย
こっちは可愛いライオンのジミ。
โอ้โห yes
よろしくね。
โอ้โห เมื่อกี้เกือบตกเก้าอี้เลยกู เมื่อกี้เอ็นหลังเยอะไปเก้าอี้กูเกือบร่วง เมื่อกี้เกือบโอ้โหเมื่อกี้ใจหายเลยแบบกูจะตกเก้าอี้จริงเหรอ โอ้โหโอเค เอาไว้ เยดโด ขอบคุณมาก multi แรกนะครับแค่เพียงหนึ่ง multi และมาตัวแรกเลยนะครับผมกับลีโอน่า มันไม่ได้ยากไง ขอบคุณว่าเกมเนี่ยนี่แหละนิเกตนะครับผม
武装点。それじゃ、それじゃ。
ผมรักเกมนี้จริงๆเลยนะครับไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยจริงๆนะ
おっしゃ。さてさて、元気いっぱいいってみよう。
แต่ยังจำได้นะตู้แอนคริสต์มาสกับ นะกับลูปีคริสต์มาสอ่ะยังจำติดตาอยู่เลยเนี่ยแม่งที่แม่งเกลือเนี่ยกูยังจำได้ติดตานะกูยังแค้นไม่แค้นฝังลึกไม่มีทางลืมนะเว้ย โอเคแต่ก็ได้มาแล้วลีโอน่านะครับผม เอาไว้เก็บดูในครั้งเลยนะเก็บไว้ในครั้งนี่แหละนะครับยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผม โอเคนิเกะตูนาก็ขอให้เป็นอย่างนี้อีกนะครับผมแบบออกให้ง่ายง่ายแบบไม่ได้ยากแบบ easy peasy อ่ะ you know that เอาให้มันง่ายอย่างเงี้ยคือผมชอบมากเลยที่แบบ ไม่ต้องเสียเพชรเยอะไม่ต้องเสียตั๋วกาชาเยอะแล้วมันออกให้เลยแบบอย่างเงี้ยออกให้แบบง่ายๆอ่ะเข้าใจปะ โอ้
もっと素敵な飼育士になれってこと？
ผมเปิดเผื่อไว้อีก2 ช่องแล้วกัน อ่ะเปิดเผื่อไว้เลย2ช่องนะครับผม
頑張るよ。
อ่ะ โอ้ ตบมือต้องตบมือนะครับวันนี้ดวงผมมาจริงๆเว้ย multi เดียวและจบกันนะครับผม โอ้ yes ดีว่ะ ดวงมันมาจริงคือ <laughs> ดวงมันมาจริงนะครับวันนี้ โอ้โห
ティミー、ティミを見た目だけで判断しないでほしいな。
บอกเลยนะว่านี่สิงโตจริงเหรอ คือแบบมันเป็นสิงโตจริงๆนะจริง
大きな動物ばっかり相手してるから、
ตอนแรกก็ดูแบบ <laughs> สิงโตเหรอวะมันก็สิงโตจริงนะครับผม
小さな動物は触れるだけで壊しちゃいそうで
ก็นะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมถ้าใครคิดจะเปิดหารีวิวได้ก็รีบเปิดกันนะครับเพราะว่าตัวตู้ของเธอเนี่ยจะหมดภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับผมงั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
怖いわ。